สวัสดีครับวันนี้เกษตรนภัส Channel อันนี้เราก็มาประชุมเศรษฐกิจชุมชนนะครับ หมู่ 6บ้านบ่อน้ำใสไป
เขาแยกมาฝั่งนี้แล้วบอกกลุ่มนางสอน
ดูกัน
ไหน กี่คนกี่คน หนึ่งสองไหนยกมือค้างไว้ยกมือค้างไว้ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหาย
นี่
แปดหายสองใครไม่มา
ยังไม่มา เนี่ยให้แทนแบบชีพกับมือสิ น้องชายแทนได้ไหม
น้องชายบอกได้แล้วอีกหนึ่งลำไม่มา ให้ได้ไปเจ้า
โอ้
ขนาดกลุ่มตัวเองยังไม่รู้เลยนะว่าใครเป็นสมาชิกถามกันไปถามกันมา
โอ้ให้ได้แทนของเรา ได้มีนะ
อันนี้นี่ นางสอนบุญสมนี่ใคร อ้าวนางกอเนี่ยต้องมาหรอก ไม่ได้ให้มาหาเราให้นั่ง ด้วยกลุ่มเลี้ยงโคบ้านน้องหินหมู่ 6เราเปลี่ยนชื่อบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ เอานี่ไงนี่
ผมพิมพ์ผิด
บอก
ผมพิมพ์ให้จริงๆก็
โอ้ไม่เคยคาดพิมพ์ให้เลยบอก ได้สิทธิพิเศษนะนี่ก็พิมพ์มาเอง เดี๋ยวไอ้กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนางอุสาบอก ได้อุสากันดิ นางมนอุเพชรไหนอันนี้ประธานโอเค ฟังก็กลุ่มเดียวกัน ก็พูดทางเดียวเนาะพูดทางเดียว แต่ก่อนจะพูดขอเช็คชื่อก่อนเดี๋ยวโกหก
ไม่มีโกหกหรอกหัวหน้า
ไม่หรอก แถวนี้บ้านแถวนี้เนี่ยโกหกเก่ง นางสอนเดี๋ยวเช็คชื่อก่อนยกมือเรียกอ่านชื่อแล้วยกมือเด้อ นางสอน
มาค่ะ
นางสุไอ้นางสนัยบอก สนัย โอเคนางสุพิษ สุพิษของเพชรคุณนายกำนันได้เนี่ยเนาะ เป็นเนี้ยล่ะ เอายกมือเบียร์ดวงเนี้ยเนาะ
นักติดธุระว่าอสมดังจมอยู่ที่ศาลาวัดค่ะ
ไหนใครตัวแทน นี่เลยอ่ะนางโอเคยังไม่ได้มา นางเกลียว โอ้ หน้าตาคุ้นๆ นางวงเดือน
เมียตาเผา
วงเดือนควรสุข
ค่ะ แทนค่ะ
แทน ยืนเป็นค่าวงเดือนเลยนะ แล้ววงเดือนไปไหน
ทำงาน
อันนี้แทน แทนนี่คือแทนถาวรหรือแทนแต่ชื่อเฉยๆ หรือว่าแทนตัว
เข้าประชุม เข้าประชุมแทนค่ะ เป็นพี่สาวเนาะ
บอก นางปิยเลิศ
ได้แต่ละไม้ ไปเข้านาโก้อากน
ไหน ป้าเราไม่ได้จ้า
ได้มึงก็ปีนมึงปีนเหรอ นะเอ็มมึงปีนจ้าบอกเลยนะบอกนะ
นี่เห็นไหมเนี่ย อ่ะ เนี่ยกำลังโกหกชัดๆ เลย เห็นไหม แค่อ่านชื่อนี่ อันนี้ชื่อหลอกหรือเปล่า สมาชิกหลอกหรือเปล่า
ก็ได้แทนเลย ได้หมดแทน
ถ้าว่าคนเนี้ย คนไหนนะไม่เอา มึงก็กาทิ้ง ถ้าว่าคนเนี้ยจะแทน มึงก็เขียนชื่อแทน
จะได้แทน แค่พวกมันได้ เอาเต็มมาเลย เต็มมาแล้วไอ้
ไหน เออ ตอนนี้คงไม่ได้แล้วแหละ เจ้าว่าต่อให้กลุ่มนี้เปลี่ยนนะ ให้คุยกันสมาชิกในกลุ่มให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเช็คชื่อก่อนว่าใครแทนใครนะ เอาชื่อคนสมาชิกคนปัจจุบันเด้อ ไม่ใช่เอาสมาชิกในอดีต
คนมาแทนแล้วที่มาประชุมนี่ก็คือใหม่แล้ว
ก็คือว่ามึง แล้วมึงแน่เราไปแล้วมึงกาแบบว่าไอ้คือไม่
เออ เดี๋ยวเอาฟัง ฟัง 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 เมื่อกี้นั้นนางสุพิษเนี่ยคือ ยังเป็นสมาชิกอยู่ไหม เขาไม่เอา เขาไม่เป็น อ๋อ นี่ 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 ยังไม่ได้ กำลังจะ
แทน
ขอก่อนเด้อ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ก่อนนะ
เฮ้ย คุยที่เกินนะ เกิน 11 ฮะ
เรื่องเกินเรื่องอะไรไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่มอะไรหรอกครับ กลุ่มจะเยอะก็ได้ แต่ขอให้เป็นสมาชิกที่เป็นสมาชิกจริงๆ ไม่ใช่สมาชิกหลอก บางทีเอาชื่อมาเพื่อจะเป็นกลุ่ม แล้วเวลากู้จะได้เอาคนเดียว เฮ้ย ว่าตรงไหม ให้ว่าตรงไหม ฮะ ว่าตรงๆ อะ ต่อไปอ่ะ เดี๋ยวกลุ่มเมื่อกี้น่ะ กลุ่มอะไรนะ กลุ่มของนางสอนเนี่ยก่อน เดี๋ยวขอเช็คกลุ่มนี้ก่อน ให้ไปทำความเข้าใจให้รู้เรื่องกันก่อน
ไอ้นางมน
นางมนอ่ะ สมาชิกกลุ่มนางมน ใครเขียนบันทึกให้นี่ ลูกสาว ดีนะที่มีลูกสาว
หาลูกเขยด้วย
หาลูกเขย
ยายแกได้ อยากได้ลูกเขย
อยากได้ลูกเขย เอาลูกเขยแบบไหน กินเหล้าเมายา คนนั้นก็ดีเด้ ไม่รู้จักด่า
เอากินเราไม่รู้จักกิน
นางมน นางบุญเรือง
ค่ะ
นางพัด
ค่ะ อยู่นี่จ้ะ
โอเค นางตวนใช่ไหม ตวน นางสาวบุ
มาค่ะ
อ่านตามนี้นะ อย่าว่ากันเด้อ นางไทย
นี่ค่ะ
นางวัน
จ้า
นางน้อย
มาค่ะ
อ๋อ นางอิด
จ้า
นางนันทิยา โอเค นี่กลุ่มนี้ครบ อันนี้เป็นสมาชิกที่มาครบ อันนี้มีสมาชิกใหม่ไหม
มีค่ะ
คนเก่าไปไหน
คนเก่าก็ลาออกจ้า
ลาออก
จ้า
ได้ตังค์เยอะแล้ว
เขารวยแล้ว
จ้า เขาพอเพียงแล้วจ้า
โอ้
เขาไม่รวย เขาไม่เตะกัน เขาพอเพียงแล้ว
เขาพอเพียงแล้ว เขาไม่อยากกู้แล้ว
จ้า
หรืออีกได้หนึ่งคนนี่เยอะแล้ว
มีเยอะแล้ว อยากลาออกจากสัญญา
โอเค กลุ่มนี้นะครับ ก็กลุ่มของนางมนเนี่ย
จ้า
ก็ถือว่าส่งเอกสารมาขอกู้ 100,000 เนี่ย โดยระเบียบเศรษฐกิจชุมชนของตั้งแต่ปี 41 มาเนาะ ก็คือเขาจะให้หมู่บ้านละ 100,000 บาท 100,000 บาทเนี่ย แต่ของตอนนั้นบ้านบอด้วยมีหลายกลุ่มก็เลยแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็เอา 50,000 อีกกลุ่มหนึ่งก็ 50,000 กลุ่มตอนนั้นตั้งแต่ผู้ใหญ่พันธุ์มั้งเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิด ผู้ใหญ่ปันเนาะ ผู้ใหญ่ปันเสร็จก็มาผู้ใหญ่พันธุ์ นั่นแหละ ก็เปลี่ยนกลุ่มเรื่อยๆ ก็คือ 5 ปี 5 ปีส่งครบก็กู้ใหม่ 5 ปีส่งครบก็กู้ใหม่ อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วนี่ จำได้ไหม
ที่ 5
รอบที่ 5 ไม่มี รอบที่ 5 มีสมาชิกคนใหม่บ้างไหม มีคนเดียวนี่เหรอ
คนเดียว
โอ้ ทำไมเขาไม่ให้เข้าหรือว่ายังไง เขาไม่เข้าหรือว่าเราปิดกลุ่มไว้แล้ว
เขาออกเองจ้ะ
เขาพอเพียงแล้ว
จ้า
ว้าวแองเอง เขาพอเพียง
เขาพอเพียงแล้ว
แต่ที่ยื่นมาเนี่ยนะครับ ทั้งสองกลุ่มนี่ยื่นมาเนี่ย ขอยื่นมากู้ ขอยื่นมากลุ่มละ 100,000 เนี่ย ซึ่งมันเกิน เขาเรียกว่าเกินโควต้าของหมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่งก็จะได้ 100,000